ขอบคุณที่แวะมาดูกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
เฮ้ยน้อง Neon ใช่ไหมครับเนี่ยขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเข้ามา
เอามึง น่ะกูซื้อข้าวมาให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินกูยังไม่ค่อยหิวอ่ะกูมีเรื่องเครียดนิดหน่อย
เรื่องอะไรอ่ะ
มึงจำไอ้เคนได้ปะ
แฟนเก่ามึงตอนมปลายอะนะ
ใช่มันส่งคลิปมาขู่กู
คลิปอะไรอ่ะ
ก็คลิปอย่างว่า แล้วมันบอกว่าถ้าไม่ให้เงินมันห้าหมื่นอ่ะ มันจะโพสต์คลิปกูลงทวิต
ห้าหมื่น
เออ เครียดมาก
มึงพอมีเงินอยู่ใช่ปะ
พอมีอยู่แต่ถ้ากูให้มันอ่ะก็เงินเก็บทั้งหมดกูก็คือไม่มีเลย
เชี่ย แต่กูว่าก็คุ้มนะเว้ย พรุ่งนี้มึงก็นัดเจอมันเลยเหอะแล้วมึงก็เอาเงินไปให้มันแล้วมึงก็ให้มันลบคลิปต่อหน้ามึงเลยเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน
โอเคมึงเดี๋ยวพรุ่งนี้กูทักไป
ไหนเงินอ่ะ
เอาคลิปดิ
ลบให้ อะไร
สวัสดีค่ะทุกคน Neon นะคะเนี่ยวันนี้ Neon ไปเที่ยวมาด้วย ไปเจอพวงกุญแจนีออน น่ารักมาก มีน้อง มันเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะ เป็นอย่างนี้ สวัสดีนะ รักไหมรักไหม อุ้ยขอบคุณโดเนทนะคะห้าพันของพี่ไข่เจียวนะคะขอบคุณค่ะ
พี่รักน้องนะครับ
ขอบคุณมากเลย
หัวคอแล้ว เออ โอ้ พอละ บ๊ายบายเจ้า
พี่แมน
เอ้าเดี๋ยว
<laughs> พี่แมนเหนื่อยไหมคะหนูซื้อน้ำมา
โอ้ขอบคุณนะ พี่ชิวๆอยู่แล้วน้อง
หนูดูพี่ซ้อมบาสทุกวันเลยนะเนี่ย
พี่เห็นอยู่ทุกวันอะ
<laughs>
เนี่ยพี่วันเนี้ย
เออ หนูชอบพี่อะค่ะ
ก็ก็ดี ขอบคุณนะ พี่มีคนที่ชอบอยู่แล้ว ครับน้องมิน
สวัสดีค่ะ
สอบจีนเป็นไงบ้าง
ก็ชิบหายดีค่ะ
ชิบหายเลยเหรอ
ชิบหายดีค่ะ
พี่ว่าน้องเก่งอ่ะพี่ว่าให้เราติวให้นะเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 มันเยอะเกินยากเกิน แบบไม่ได้เลยคือตอนเทอมหนึ่งมันดีเทอมสองมันไม่ได้แหละ มันเริ่มมีชิบหายเรื่อยๆแล้ว
พี่เห็นเกรดเราก็ดีนะ
เกรดแหละเออเกรดดีไงเกรดดีเลยไม่ใช่ดีแบบดีนะดี ดีแบบจะดีช่วงนี้แบบงานเยอะ
สู้นะครับน้อง
มา
ไปละ
อ้าวไปแล้วเหรอบ๊ายบาย ไปแล้วเหรออืม ไป ซื้อเผื่อคนนึง แปลกๆไม่เป็นไรปกติ ซื้อมาฝากแต่เช้าแล้ว
โยนหมดแล้วมันอีก
ต้องแดดค่ะ น้องต้องกิน
มึงคิดว่ามึงสวยมากเหรอ มึงคิดว่ามีแต่คนอยากจะสนิทกับมึงงั้นสิ ไม่ใช่กูคนหนึ่งหรอกอีดอก มึงอะแย่งทุกอย่างไปจากกู
เคนเคนยังมีคลิป Neon อยู่ไหมเราขอซื้อต่อหน่อยดิ
มีดิ ใครจะไปทิ้งคลิปหากินวะ ถ้าจะซื้อเอาเงินมาก่อนห้าพันเดี๋ยวส่งคลิปให้
อ่ะโอนให้แล้วเอาคลิปมา
แหมรวดเร็วทันใจ ขอบคุณครับคุณเดีย เอาไปเลยครับ คลิปเด็ดของ Neon แล้วจะเอาคลิปไปทำอะไรวะ
เดี๋ยวเคนก็รู้เองแหละ
ได้จะรอดู
อุ้ย
อุ้ย
ใช่นี่มึงเหรอ อันนี้มึงปะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยกูไปเจอมาใช่มึงปะ
กูลบไปแล้วนี่
มึงลบได้ไงกูเห็นอยู่ ใช่มึงเหรอ มึงเหรอ มึงเหรอ Neon ใช่มึง ใช่ไหมเนี่ย มึงเจอกูแน่ Neon ไม่ไหวแล้วกลับมาเปล่าเดี๋ยวกูจัดการให้ต่อย
เฮีย นี่น้องรับงานเหรอวะ พี่จะไม่ปล่อยให้น้องเป็นของใครเด็ดขาด น้องต้องเป็นของพี่คนเดียว
เชี่ย เอาเอาติดโอ๊ยเชี่ย ไปได้แล้ว
ทำไมน้องทำกับพี่แบบนี้
โอ๊ยมึงเป็นใครเนี่ย ออกไป
น้องไม่รู้อีกเหรอ
โอ๊ย พี่คะ พี่คะช่วยด้วยค่ะ
Neon
คือหนูไม่
เรือทำอะไร ทั้งภาพทั้งคลิป ว่าส่งเรือไปเรียนนะเว้ยไม่ใช่ไปทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ คิดบ้างไหมว่าป้ากับม้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไม่ต้องกลับมาบ้านแล้วนะ โอไปเอาชื่อหรือออกจากทะเบียนบ้านแล้ว
Neon Neon มึง Neon